รองเท้าเป็นเครื่องแต่งกายที่หลายๆคนมักมีมากกว่าหนึ่งคู่เพื่อใช้ใส่ตามจุดประสงค์ต่างๆและตามกาลเทศะซึ่งรองเท้าแตะก็ถือเป็นรองเท้าที่ทุกคนต้องมีติดบ้านไว้เพราะสามารถนำมาสวมใส่ได้หลายโอกาสโดยเฉพาะในวันสบายๆที่ไม่ต้องแต่งตัวเป็นทางการและแน่นอนว่ารองเท้าแตะก็มีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกซื้อแต่ในวันนี้เราจะมาแนะนำรองเท้าแตะคีบรัดส้นที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน โดยเฉพาะในหมู่สาวๆเนื่องจากมีข้อดีคือสวมใส่ได้กระชับไม่ต้องกลัวรองเท้าลื่นหลุดนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามการจะเลือกรองเท้าแตะสักคู่มาใส่ก็มีสิ่งที่ต้องพิจารณาไม่น้อยไปกว่ารองเท้าประเภทอื่นๆเลยทั้งในเรื่องของวัสดุดีไซน์และการใช้งานแถมในท้องตลาดก็มีรองเท้าแตะคีบรัดส้นหลากหลายรูปแบบและมีราคาแตกต่างกันไป เราจึงได้รวบรวม สิบ อันดับรองเท้าแตะคีบรัดส้นสวยๆจากแบรนด์ในดวงใจสาวๆมาฝากกันไม่ว่าจะเป็น FitFlop Havaianas และ Holster พร้อมอธิบายวิธีการเลือกรองเท้าแตะคีบรัดส้นในตอนท้ายด้วยถ้าอยากรู้รายละเอียดแล้วไปดูกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Iqshion Splash Fitflop FitFlop เป็นแบรนด์รองเท้าเพื่อสุขภาพชื่อดังจากประเทศอังกฤษ จึงมั่นใจได้เลยว่ารองเท้าแตะรัดส้นรุ่นนี้จะช่วยให้เรารู้สึกสบายแม้จะต้องเดินนานๆเพราะทำจากวัสดุคุณภาพดีที่มีความยืดหยุ่นสูงรองรับแรงกระแทกและน้ำหนักได้ดีช่วยให้เรารู้สึกว่าเท้าสัมผัสกับความนุ่มตลอดเวลา นอกจากนี้ยังออกแบบให้ฐานและส้นมีความหนามากกว่ารองเท้าแตะทั่วไปเล็กน้อยเพิ่มความมั่นคงและมั่นใจได้ทุกก้าวจริงๆค่ะ ที่สำคัญสายรัดยังเป็นแบบกระดุมที่ปรับขนาดได้ง่ายอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่สองในรายการของเราคือรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Luna Sandal Havaianas หากจะพูดถึงรองเท้าแตะคีบรัดส้นแบรนด์แรกๆที่เราเห็นผู้คนนิยมใส่กันก็คือยี่ห้อนี้เลยค่ะซึ่งเป็นแบรนด์รองเท้าแตะชื่อดังจากบราซิลและสาเหตุที่เป็นที่นิยมมากๆก็เพราะทำจากวัสดุคุณภาพดีมอบความนุ่มสบายและรองรับน้ำหนักได้ดีทำให้คุณมั่นใจได้ในทุกๆก้าวแถมยังมีดีไซน์สวยหวานด้วยสายไขว้ไม่ว่าจะเป็นลุคชายหาดหรือเดินชิลในเมืองก็ได้ทั้งนั้นและถึงแม้ว่าสายจะปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องคับหรือหลวมไปเพราะสายมีความยืดหยุ่นได้ดีใส่กระชับแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Masquerade Holster เมื่อพูดถึงแบรนด์รองเท้าแตะคีบรัดส้นที่เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นและวัยทำงานก็ต้อง Holster แบรนด์รองเท้าสัญชาติออสเตรเลียด้วยดีไซน์หรูหราเป็นเอกลักษณ์อย่างเพชรประดับรอบสายรองเท้าเสริมลุคสวยหวานแบบคุณหนูบ่งบอกความเป็นสาวในเมืองได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังใช้วัสดุที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตัวรองเท้าทำจาก พี วี ซี จึงทำความสะอาดง่ายพื้นรองเท้าก็ออกแบบมาให้มีคุณสมบัติการลื่นสายรัดข้อเท้าปรับขนาดได้อย่างเหมาะสมช่วยให้คุณสวมใส่สบายมั่นใจได้ทุกก้าวที่เดินเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Twist All The Way Jelly Bunny แบรนด์ Jelly Bunny ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รองเท้าที่ได้รับความนิยมมากในหมู่สาวๆ เพราะมีดีไซน์สวยงามหลากหลายแบบให้เลือกซื้อ แถมยังมีกลิ่นหอมด้วย ซึ่งรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่นนี้ แม้จะมีดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ก็เสริมลุคอ่อนหวานของหญิงสาวไปพร้อมๆกันด้วยสายรองเท้าที่โค้งมนไปตามรูปเท้า ส่วนสายรัดส้นรองเท้าก็ปรับขนาดได้ดั่งใจ ตัวรองเท้าทั้งหมดทำจาก พี วี ซี คุณภาพดีกันน้ำทนทานดูแลรักษาและทำความสะอาดง่าย นอกจากนี้ยังมีเนื้อนิ่มสวมใส่สบายไม่เจ็บเท้าอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Serena Embellished Crocs ความพิเศษของแบรนด์ Crocs จะอยู่ที่วัสดุพิเศษที่นำมาใช้ผลิตรองเท้าอย่างโฟมโครสไลท์ ที เอ็ม ซึ่งมีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นดีสามารถรองรับน้ำหนักรวมถึงแรงกระแทกขณะเดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนสายรองเท้าก็ทำจากแมไลท์ ที เอ็ม ที่เนื้อสัมผัสนุ่มสบายแม้จะไม่สามารถปรับขนาดได้แต่ก็กระชับข้อเท้าได้ดีแถมยังไม่เสียดสีผิวหนังจนทำให้เกิดแผลอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นรองเท้าแบรนด์นี้ก็มีความทนทานสูงมาก ใครกำลังมองหารองเท้าที่ทนแดดทนฝน ใส่เดินสบายไม่ปวดเมื่อยห้ามพลาดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น พี สองเจ็ดเจ็ดห้า Polo Club สำหรับใครที่ชอบดีไซน์เรียบๆและมี detail เล็กๆ เพิ่มความเก๋ไก๋เราขอแนะนำรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะมีสีดำเรียบๆทั้งใบเสริมด้วยการแต่งเพชรสีขาวและสีเขียวบริเวณหน้าเท้า ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและดูหรูหรา และยังเข้ากับชุดได้หลากหลายสไตล์ นอกจากนี้ยังมีรีวิวจากผู้ใช้จริงยืนยันว่ามีความนุ่ม สวมใส่สบายแม้เดินนานๆก็ไม่ทำให้เจ็บเท้ามาพร้อมสายปรับให้พอดีตามต้องการ ที่สำคัญยังทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Classic Drop Ipanema รองเท้าแตะคีบรัดส้นส่งตรงจากบราซิลยี่ห้อนี้นับว่าน่าสนใจมากๆ เพราะไม่เพียงแค่มีคอลเลกชันให้เราเลือกกันอย่างหลากหลาย แต่ยังมีคุณภาพโดดเด่นอีกด้วยเนื่องจากตัวรองเท้าผลิตจาก พี วี ซี คุณภาพดี มีความยืดหยุ่นมากจึงมอบความนุ่มสบายขณะสวมใส่มาพร้อมพื้นรองเท้าแบบกันลื่นสายรองเท้าก็ปรับความกระชับได้ด้วยกระดุม ไม่ว่าจะเดินชายหาดหรือใส่ไปลุยน้ำที่ไหนก็ไร้กังวล ส่วนดีไซน์ของสายรองเท้าก็มีลักษณะคล้ายเชือกถักให้ความรู้สึกเหมาะกับฤดูร้อนสุดๆไปเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Cacao Inspira Grenda อีกหนึ่งตัวเลือกของรองเท้าแตะคีบรัดส้นที่เหมาะกับการใส่เดินสวยๆที่ทะเลก็ต้องรองเท้ารุ่นนี้เลยค่ะ ด้วยดีไซน์ของลวดลายบนสายรองเท้าที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ประกอบกับตัวรองเท้าที่ทำจาก พี วี ซี คุณภาพดีทั้งยืดหยุ่นและมีความทนทานช่วยให้สวมใส่สบายแถมที่พื้นรองเท้าก็กันลื่นได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเดินในพื้นผิวแบบไหนก็ไม่ต้องห่วงว่าจะลื่นล้ม แต่เนื่องจากสายรัดส้นรองเท้ารุ่นนี้ไม่สามารถปรับขนาดได้ จึงควรลองสวมใส่จริงให้แน่ใจก่อนว่ากระชับพอหรือไม่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่น Toe Ring Slingback Flat Sandal Charles and Keith Charles and Keith ก็มีรองเท้าแตะคีบรัดส้นดีไซน์สวยๆให้เลือกดูเช่นกัน โดยรองเท้ารุ่นนี้มาในสไตล์มินิมอลเรียบง่ายแต่โดดเด่นและดูทันสมัย ด้วยรูปทรงรองเท้าแตะส้นเตี้ยที่มีสายคาดรอบนิ้วโป้งและเรียวเท้าต่างจากรองเท้าแตะคีบทั่วไป ในส่วนของสายรัดก็สามารถปรับความกระชับให้พอดีกับข้อเท้าได้ ตัววัสดุของสายรองเท้าทำจากหนังเทียมเพิ่มความหรูหราไปในตัว สามารถหยิบมาใส่คู่กับเสื้อผ้าได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นลุคสาวหวานหรือสาวเท่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่นไอสับแฟลตลิน สาวๆคนไหนชอบรองเท้าที่มีดูหรูหรามีระดับแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ดูทางการเกินไป รองเท้าแตะคีบรัดส้นรุ่นนี้ของลินน่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะเพราะเป็นรองเท้าแตะส้นแบนที่ใช้วัสดุหนัง พี ยู มาบุลายตารางที่บริเวณพื้นรองเท้า และสายรองเท้าก็ยังทำจากหนังเช่นเดียวกัน ตัวสายดีไซน์เป็นรูปตัวทีประดับโลหะรูปโลโก้แบรนด์สีทองโดดเด่นเพิ่มความหรูยิ่งขึ้นไปอีก อีกทั้งสายรัดส้นเท้าก็สามารถปรับความกระชับได้ จึงช่วยให้คุณเดินได้อย่างมั่นใจ รับกับเสื้อผ้าและลุคสวยๆได้ดีเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด